ยุคเนี้ยอาชีพเดียวไม่พอจะเปิดร้านซักผ้าซาวันสุกเกะลงทุนคาเฟ่ยามทะเลลอดเดชเพราะเห็ดฟางขายออนไลน์เสื้อผ้าเปิดรา้านสปานวดหน้านวดตัวทำครัวรสเด็ดอบเผ็ดอบหอยไข่ไก่อบไฟเจ๊จ๊เดี๋ยวมีทุนหหเหรออึเออแต่ไม่มีทุนว่าแล้วจบจบยังไม่จบค่ะต้องการทุนดอกเบี้ยเบาๆสูญสูญสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์มีรถแชนมาได้รับเงินไวดอกเบาเลือกได้วงเงินพร้อมใช้ให้คะแนนเดือ ที่คาคาแคชจบยังไม่จบอ้าวแล้วแล้ว,ลวไงต่อพี่ยุคนี้ยเรื่องฉุกเฉินก็เยอะค่าเติมขึ้นอ่านเจงนองาซื้มบ้านมาบานเคร่อหมอนาก็มาล่มนาล่มมาลุกนาก็มาล่มเงินหมดลูกค้าเก่ากรุงศรีออโต้มาบวงเงินเพิ่มเรื่องจริงใช่ไหมวิจัยหนักหนาก็ใช่สิค้าขึ้นบอกเถิดหนาี่รถเชิญมาได้รับเงินไหววงเงินเพิ่มให้ได้คะแนนเดอะวันมันจังสุดยอดที่คาคาแคชถ้าได้ยินเสียงปิ๊นปินนี่ก็จบจริงๆแล้วครับ